คาใจ เดี๋ยวค่ะ ออยอยู่ไหนวะเนี่ย แป๊บหนึ่ง หาออยไม่เจอแป๊บหนึ่ง โออ่างอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยออยกดมาหน่อย ออยกดมาหน่อย ออยนอนนอนตีตีนอนเอ้ยขึ้นมาแป๊บเดียวห้านาที แป๊บหนึ่ง ออยขึ้นมาหน่อย ยังไม่นอนเหรอยังค่ะออยขึ้นมาหน่อยดึงขึ้นดึงใครขึ้น ดึงขึ้นใครจะขึ้นเนี่ย ใครใครจะขึ้นแม่แบบอยากรู้อะ อยากรู้อะใครขึ้นมาเล่าให้ฟังหน่อยสิเรื่องอะไรเนี่ย ใครจะขึ้นมาเล่าให้ฟังหน่อยเรื่องอะไรคืออยากรู้อะเรื่องอะไรอะดราม่าเรื่องอะไรอะคาใจอะ เขาเขาดราม่าเรื่องอะไรอะ ฮะ พอพอดี พอพี่เปิดประเด็น คือแม่ไม่ได้ตามไง คือใครเป็นคนไลฟ์ ใครเป็นคนไลฟ์พี่จะไปดูไลฟ์นั้นน่ะ เขาเขาไลฟ์เหรอหรือว่ายังไง อยากรู้อ่ะ ปิดปิดปิดความทรงจำแม่ความทรงจำมึงมาขึ้นไลฟ์หน่อย เดี๋ยวแม่กูเชิญแป๊บหนึ่งกูคาใจ เป็นคนใส่ใจเรื่องชาวบ้านชาวช่องเขาแป๊บหนึ่ง อ่ะ อ่ะ ไม่รู้เรื่องอะไรแต่ถามเก่งนี่แหละแต่เก่งพูดไม่ได้เก่งพูดไม่ได้อยู่แล้วเก่งเป็นพนักงานเก่งพูดไม่ได้ต้องเข้าใจเก่งน้องเนาะน้องเป็นพนักงานน้องจะพูดอะไรไม่ได้ แต่พี่ไม่ใช่พนักงานแม่ไม่ใช่พนักงานแต่ก็อยากจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เราอ่ะ เราเราเราจะได้แบบช่วย protect น้องไงเก่ง เก่งเอาเก่งเอาลูกใช่คือคือเราจะได้รู้ไงถ้ามันมีอะไรมาเราแบบจะ protect ลูกชายเราอยู่แล้วเนาะเพราะว่าดราม่าวิ่งหาลูกชายกูตลอดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแม่นิกกี้ต้องรู้เพื่อ protect ลูก มันเกิดอะไรขึ้น อ่าความทรงจำไปไหนแล้วมึงเปิดประเด็นปุ๊บมึงหายไปเลย เออเปิดประเด็นปุ๊บมึงหายเลย แล้วกูก็ยังคาคาใจอยู่ เราก็รักฟินคลับนะดูมาตลอดใช่ไง คือคือ คือกี้อ่ะเป็นสาย support อยู่แล้วแต่คือถ้ามันมีอะไรไม่ดีเราแบบเราก็ช่วยแบบ support ไง สวัสดีทุกคนสวัสดีครับน้องแก่ง เดี๋ยวจะซื้อบัตรจะซื้อตั๋วเครื่องบินให้พี่เลยเหรอน้อง จะซื้อตั๋วเลยเหรอ ขนาดคุณหมอกรวินนะครับ ผู้ใหญ่โน้ตเนี่ยให้ซื้อซื้อตั๋วยังไม่ไปเลยนะคะว่ามีธุระนะคะวันที่ยี่สิบเนี่ยต้องอยู่กรุงเทพ สวัสดีค่ะยี่สิบต้องอยู่กรุงเทพยี่สิบเนี่ยต้องอยู่ แม่แม่อะไรมีอะไรเนี่ยยู ยู เค เนี่ยมึงมีอะไร รู้มาใช่ไหมว่าเรื่องอะไรรู้มาใช่ไหม เดือนหน้าจะมีบาร์โฮสขึ้นใหม่ที่ขอนแก่นน้องที่ฟินหลายคนจะย้ายไปทำงานที่นั่นหลายคน เขามีปัญหาภายในซึ่งไม่เกี่ยวกับบอสบอสไม่รู้อ้าวจริงเหรอแจกบัตร แจกบัตรบนลืมสามีมาฟิน แล้วออกเพราะอะไรอยู่ดีๆเขาคงไม่ให้ออกหรอกการที่ร้านไม่ออกมาพูดมันคือการ save เด็ก มอสมอสมา เขาใช้คำว่าไล่ออกไม่ได้พักแขก ขึ้นขึ้นมาความทรงจำสีเทาขึ้นมางงขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นไหมกดมาเดี๋ยวแม่กดเชิญอีกรอบหนึ่ง พร้อมใส่ใจมากเลย ไหนแป๊บหนึ่ง อ่ะขึ้นมา อ่ะมึงไม่ขึ้นแล้วกูจะรู้เรื่องไหมวันเนี้ย วันนี้กูจะรู้เรื่องไหมเนี่ย ขึ้นไลน์ได้ไหมที่รักเรื่องอะไร เรื่องอะไรอ่ะไม่จำไม่ไม่รู้เนี่ย อ่านัดนัดขึ้นมาไหม มาเปิดนัดไอ้นัดต้องรู้แน่กูให้นัดขึ้น แม่ไม่ไอ้นัดขึ้น นัดขึ้นต้องให้นัดขึ้นกูว่านัดรู้แน่นอน งานเนี้ย แป๊บหนึ่ง หาหาช่องนัดไม่เจอ ว่านัดรู้แน่นอน เพราะนัดมันแบบรู้ทุกเรื่องแป๊บหนึ่ง หาช่องนัดไม่เจอ ไหนล่ะ อืมไม่เจออะ นัดนัดหนูกดขอมาลูกไม่หาหนูไม่เจอ หาไม่เจอหรือตาลายวะเนี่ย แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งหาก่อน ฉันตาลายหรือฉันหาไม่เจอ ไถไถอยู่ หาไม่เจอจริงอ่ะ นัดกดมาหน่อยลูกกดมาหน่อย นัดนัดกดขอมา กดขอมารู้ที่เด็กไลฟ์สดอะไรเกี่ยวกับออกออกอ่ะ เกี่ยวกับออกออกอ่ะออกอะไรอ่ะ ใครจะรวมกันบ้างอยากรู้นี่ติดตามตลอดรวมอะไรคะ อันนี้อยากรู้มากใครจะรวมตัวอะไรยังไง ใครจะรวมตัวอะไรยังไง ไม่อยากให้ฟินมีปัญหาเลยอยากฝากทีมหลังบ้านพิจารณาปัญหาที่เกิดขึ้นโพสต์เปิดใหม่ที่ขอนแก่นเขาจะรวมตัวกันไปอ๋อหมายถึงเด็กจะรวมตัวกันไปหรอ หรือหรือว่ายังไง หรอ กลับมาก่อน อ๋อคนที่ออกไปคนออกไปออกไปกี่คนอ่ะ มอนี่ค่ะมามีมามียังไม่ได้นอนค่ะลูก มามียังไม่ได้นอนมามีนอย นอยผู้ชาย กำลังคิดหนักอยู่ อ่ะหนูขึ้นอ่ะหนูกด แป๊บหนึ่ง โอเค เลโก้ คือคือยังไงคะลูก
อ้าวหนูเข้ายังเนี่ย ทำไมหนูมืดล่ะ
อ่ะเข้า อ่ะเข้าแล้ว
ทำไมของหนูมืดล่ะ
ไม่มืดอ่ะหนูพูดมาได้ยินได้ยินได้ยินชัดด้วย
เอาหน้าหนูเลยตอนเนี้ยอืม ไม่เข้าใจว่าทำไม ฟินเขาออก น้องทุกคนอ่ะเขาทำงานอ่ะทุกคนโอเค happy แล้วคนบางคนเขาออกอ่ะ เขาจะต้องเอามาพูดอันนู้นเนี่ย ไม่เข้าใจอ่ะแต่ที่รู้ๆคือ เด็กๆหลายๆคน happy นะแม่ หนูหนูจ่ายหนูก็จ่ายเยอะนะเดือนหนึ่งก็เยอะนะ
หนูจ่ายเบอร์ไหนบ้าง
อุ้ยหนูก็จ่ายผู้ชายของหนูแหละสูงสูงยาวๆ เบอร์แปดสิบหนูก็เคยให้นะ
ยี่สิบสี่ก็เคยให้เหรอ
แปดสิบหนูให้แปดสิบ หนูเคยให้แปดสิบแปดสิบอยู่ตอนช่วงนั้นน่ะ สิงเก่งหนูก็ชอบนะแต่ตอนนั้นน่ะ มันไม่ใช่สเปคไง แต่ว่าเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจะให้น้องเก่งอยู่เนี่ยเดี๋ยวจะให้น้องเก่งลูกแม่อยู่เนี่ยจะให้เดี๋ยวจะส่งดอกไม้ไปให้นางอยู่
ไปช่วยไปช่วยน้องคนนึงหน่อยจำไม่ได้ว่าเลขอะไรเดี๋ยวแม่หนูทักมาหาแม่นะเดี๋ยวแม่จะบอกว่าช่วยน้องหน่อยน้องน่ารักมากเป็นน้องวันนั้นให้สองดื่มน้องดีใจเปิดฟอร์แรกอ่ะเพราะว่าน้องค้างฟอร์แล้วแบบน้องน่ารักตลอดเลย แต่มันก็ไม่เคยให้น้องเยอะกว่านี้
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะที่หนูไปให้ ที่จริงอ่ะหนูไม่ค่อย host เท่าไหร่นะแต่หนูอ่ะ คือเด็กใน เด็กในโตเกียวอ่ะเขาได้มาลัยเขาได้อะไรเยอะหมดแล้วใช่ไหม
บอกว่าของห้าของของแม่ให้เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะแม่เนี่ย
พอเมื่อก่อนหนูก็
F ดื่มให้หลายคนมาก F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  หลายคนก็
อืม
F เป็นช่วงช่วงช่วงคนนี้คนนี้คนนี้อย่างช่วงเนี้ยก็ F หลายคนช่วงเนี้ยก็เลยแบบ ช่วยหลายคนน่ะ
หนูเข้าใจแต่คือว่าเข้าใจนะคนที่ถามว่าฟินเขาเป็นอะไรฟินเขาเป็นอะไรบางครั้งอะเข้าใจป่ะว่าการแม่ก็แม่ก็เข้าใจใช่ไหมการที่เราไปทำเราไปเที่ยวอะ ใช่ป่ะเราก็ต้องให้ดื่มเด็กคนที่เราชอบอะ
อืม
แล้วบางคนที่มันไม่ถูกสเปคอะเขาก็จะไม่ได้ไอ้นี่แต่ว่าหนูเคยเปิดบาร์อยู่ที่หัวหินนะสกายบาร์อยู่ที่หัวหินมาห้าหกปีที่แล้ว
อืม อืม
แล้วหนูบอกเลยนะว่า เออ เราจะไปไอ้นี่เด็กไม่ได้ว่าต้อง control ลูกค้าทุกอย่างมันอยู่ที่ลูกค้าคนฟังต้องเข้าใจด้วยนะทุกอย่างมันอยู่ที่ลูกค้าถ้าเกิดเด็กมันเด็กมัน entertain อะ ใช่ไหมแม่
อืม
มันต้องคือเด็กมันดูแลลูกค้าดีอะ ลูกค้าเขาก็ให้ จริงป่ะแล้วเด็กมันจะย้ายไปอยู่ที่ไหนมึงมึงจะย้ายไปอยู่ที่
อืม
ร้านนู้นร้านนี้ร้านไหนแต่ถ้าเกิดมึงทำตัวอย่างเงี้ยก็ไม่มีคนเอามึงหรอก ใช่ไหมแม่
บางคนมั่นหน้าไงว่าตัวเองหล่อตัวเองน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ถึงตัวจะหล่อยังไงอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวแม่นิกกี้จะเล่านะคะเดี๋ยวหาว่ากูขิง แม่นิกกี้อ่ะเคยเปิดผับนะคะ แม่แม่นิกกี้เคยเปิดผับที่ภูเก็ต
ค่ะ
ใครบอกว่ากูเป็นคนขายกูเป็นแม่เล้าค่ะมาก่อนเนาะ
ใช่อันนี้ก็พูดตรง
พี่เป็นไม่ไม่เชิงแม่เล้าพี่พี่มีผับสองผับเมื่อก่อนเป็นผับที่แบบ เอ่อ หนึ่งเป็นผับที่แบบ ผู้ชายดูแลผู้หญิงดูแลเกย์และอีกผับหนึ่งเป็นผู้หญิง เป็นผับนั้นไม่ใช่บาร์นะเป็นผับที่แบบเป็นผับเลยมีดนตรีสดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นผับ เออแล้วเสร็จก็คือขึ้นพอขึ้นมา ก็ก็มีสองผับอีกผับหนึ่งก็คือเป็นการโชว์ นะคะแล้วก็ พี่มีปัญหากับตำรวจพี่เอาตำรวจเป็นลงแม่งแบบซอยเลยเพราะตำรวจกวนตีนพี่พี่ก็เลยไฟกับตำรวจมีคดีกันที่สอนอ เอ่อสอนอป่าตองแล้วก็มีที่ศาลภูเก็ตสุดท้ายก็เลยแบบ ก็เลยแบบอันนี้กันค่ะ ก็เลยแบบเขาเรียกว่าอะไรก็เลยแบบฟ้องร้องกันตำรวจก็โดนย้ายออกพี่ก็ไม่กล้าอยู่เพราะพี่ fierce มาก
แต่อันเนี้ยที่ฝนอ่านมานะพี่นิกกี้ฝนขอโทษนะคะแต่คือที่เขาบอกว่าอ่าอะไรนะคนที่ชื่อเขาชื่ออะไรนะ
ค่ะ
อันเนี้ยจะบอกว่า
ลิโก้ ลิโก้
เขาอยู่ที่ตัวเด็กนะคะเด็กจะไปคือเข้าใจไหมคะว่าเราเปิดบาร์หรือเปิด ฟินค่ะหรือว่าเราเปิดคลับอะไรก็แล้วแต่มันไม่ใช่แค่ฟินคลับค่ะ ทุกคลับอะเอาตรงๆเลยฉันกลับเมืองไทยอะค่ะทุกคนขายหมดค่ะถ้าได้ตังค์คุณอย่าไปพูดว่าอ๋อจะมาแล้วแต่ฟินคลับว่าเด็กมันไปอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นมันไม่ใช่ค่ะมันเป็นทุกที่ค่ะ
ยังยังไงคะไม่เข้าใจ
อันนี้คือ คือเขาบอกว่าเนี่ยความทรงจำจางๆก็คือมีข้อนี้ด้วยอันนี้เอาตรงๆเลยนะเปิดเปิดบาร์นะคะเปิดบาร์มาก่อนที่หัวหิน แล้วก็มีป้าเปิดบาร์อยู่ที่ภูเก็ต ก็คือแล้วแต่เด็กค่ะเด็กจะไปก็ไปเด็กจะไม่ไปก็เรื่องของเขา
แต่ของแต่ของพี่เด็กเด็กไม่ไปนะคะเพราะว่าเป็นนายแบบกับนางแบบไม่ของพี่ไม่ไปกับลูกค้า
จริงไหม แต่พี่นิกกี้ แต่จริงๆนะ
ในในเวลางานนะคะแต่นอกเวลางานพี่ไม่รู้
แล้ว คือ จริงๆนะพี่นิกกี้แต่คือว่าเลี้ยวแต่เขาไงแต่เราไม่ได้ไอ้นี่เพราะว่าหนูเปิดทั้งคือเปิดเป็น bar and restaurant อยู่ที่หัวหินสกายบาร์ไปซื้อได้เลยแต่ว่าตอนนี้มันปิดแล้วเพราะมันเจ๊ง
ให้ให้เลโก้ขึ้นค่ะ
เพราะตอนนี้มันปิดแล้วแล้วทีเนี้ยคือ
สวัสดีครับพี่นิกกี้
อ๋อแล้วทีเนี้ยคืออันเนี้ยที่เขาพูดว่าอะไรนะความทรงความทรงจำจางๆเนี่ยมีข้อนี้ด้วยแต่คือว่าอยากจะบอก
ค่ะค่ะ อ่ะโอเคโอเค อ่ะ
อยากจะบอกอันนี้คืออึดอัด
แล้วก็อยู่ ยังไง
อึดอัดในใจนะ คือ คนเรามันห้ามกันไม่ได้ ถ้าเขาได้เงิน เขาก็ไป จริงไหมพี่นิกกี้
อืมอืมอืม
แต่เด็กๆอ่ะเขาก็ต้องอยู่ในความ control ของบอสในบางครั้ง เพราะเขาทำงานกับบอส
อืม
อย่างบอสบิดอะเขาออกอย่าง คุณสรุตอ่ะเขาอันนี้ของเขา จะไปว่าเขา control ไม่ได้ เพราะเขาต้องมีกฎกติกาของเขาแต่ละที่แต่ละครั้ง ทุกคนต้องมีกฎกติกา
คือคือคือเขามีผู้จัดการดูแลอยู่แล้วแป๊บหนึ่งนะคือเขามีผู้จัดการดูแลอยู่แล้วอนัทขึ้นมา
ใช่ แต่อันเนี้ยหนูหนูไม่ยอมนะจะมาว่าน้องนู่นนี่นั่นมันไม่ใช่นะ
เดี๋ยวนะเขาบอกห้าเจ็ดสี่สามแปดศูนย์แต่สี่สามนี่ไม่สบายไม่ใช่เหรอคะใช่ครับสี่สามไม่สบายครับ
อ่ะอ่ะ
โอ๊ยทำไมกูไม่สวยเลยนะเนี่ย
อืม อ่ะห้าเจ็ดเป็นอะไรแปดศูนย์เป็นอะไร
ห้าเจ็ดยังไงครับแปดศูนย์ยังไงครับเนี่ยรวมตัวกันยังไงครับผมไม่เข้าใจ
ใส่ฟิลเตอร์ก่อน
อยากให้อธิบายในเรื่องของคนที่เขาบอกว่าจะรวมตัวกันรวมตัวกันออกที่จะไปที่จะไปบาร์โฮสใหม่คือ
ใช่ อีนี่เหรอแม่อีเนี่ยอีคนเนี้ยที่ชื่อเนี่ยที่ที่หนูขึ้นกับแม่เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะอีคนเนี้ยที่หนูบอกว่าอีอะไรนะอีอีอันเนี้ยน่ะ ชื่ออะไรวะอีความทรงจำจางๆอ่ะ
เขาบอกว่าเขาไม่เกี่ยวกับบอสเดี๋ยวหนูฟังก่อนเขาไม่ได้เกี่ยวกับบอสเขาเกี่ยวกับมาม่า
ยังไงครับอธิบายให้กว้างๆหน่อยครับ
เขาไม่ได้โพสต์อีกเลยครับโพสต์มาม่าแป๊บนึงหนูลงก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวแม่ หนูยังไม่เข้าใจ
แม่หนูลงไง
อ่ะโอเค น่าจะเป็นห้าสิบเจ็ดที่ไลฟ์เมื่อวานห้าสิบเจ็ดไลฟ์อะไรอ่ะ
ไม่ได้ดู พี่ฝนเขาไลฟ์อะไรเขาอยากไปไหนก็ปล่อยเขาเถอะแม่มันไม่ได้มีอะไรหรอกมันทำงานไม่ได้มันมันทำไม่ได้ไม่ได้มันก็คืออยู่กันไม่ได้
ห้าเจ็ดไลน์อะไรครับผม
เขาทำเขาบอก
เขาเขาไลฟ์อะไรอะคะ
พี่ฝนรู้อะไร
คืออย่างนี้
แล้วไม่ พี่นิกกี้พอดีว่าเลโก้อยากรู้ว่าคนที่เขาพูดว่าเด็กมันรวมตัวกันออกเพื่อที่จะไปอยู่อ่าบาร์โฮสที่จะเปิดใหม่ที่ขอนแก่นนี่คือรู้ข่าวมาจากไหนเลยครับแล้วเด็กๆที่ อ่าที่พูดกันมาที่ใส่ number กันมาก็คือ เลโก้ รู้ทุกอย่าง ในการเคลื่อนไหว
อืม
แล้วผมอยากทราบว่าเด็กมันไปพูดตอนไหนครับ
เขาบอกว่าขึ้นไลฟ์ห้าสิบเจ็ดไลฟ์เมื่อวานห้าสิบเจ็ดไลฟ์เมื่อวานยังไงอะเลโก้
ไม่ได้ฟังเลยเขาไลฟ์อยู่
ไม่เห็นไลน์นะครับ
เขาไลฟ์อยู่แต่ไม่ได้ฟังเขา
เขาพูดแค่นั้นค่ะ อ๋อห้าสิบเจ็ดพูดแค่ว่าไปร้านที่เปิดใหม่
ว่าปล่อยเขาไปเถอะแม่ไม่มีอะไรหรอก มันมีลึกกว่านี้เยอะ
ไม่เด็ก เด็กทุกคนนะครับมันไม่ใช่ว่ารวมตัวกันออกนะครับผม
ดูเรื่องก่อนดีกว่า
มันมีอ่าเขาเรียกว่ามันมีประเด็นหลายๆอย่าง หนึ่งก็คือบางคนก็เต็มใจพักแท็กหนึ่งบางคนก็บางคนก็โดนพิจารณาในเรื่องของการอ่า
เนี่ย
ดื่มไม่ถึง อ่าและอีกบางคนก็เรื่องของการบริการ การให้บริการลูกค้า ก็คือนั่นก็คือการให้พักแท็กนะครับไม่คือการที่แบบว่า ให้เราไปแบบว่าให้เขามา เหมือนกับแบบว่าดูหมิ่นร้านแบบ ยังไงอะเป็นศัตรูกับร้านมันไม่ใช่นะครับ
ถ้าแม่เป็นถ้าแม่ complain หนูคิดว่าจะมีคนได้ออกหลายคนไหม
คือความเต็มใจของ มีครับ
แม่ไม่ทำอะไรเลยแม่บอกว่าน้องๆน่ารักหมด <laughs> สไตล์แม่
ใช่
ถูกไหมคะ
แม่เ
ใช่
สไตล์แม่
บา
ถูกไหมสไตล์แม่น้องๆน่ารักหมดขนาดบางคนอ่ะประมูลให้ดื่มเยอะๆแม่งทักมาขอบคุณพี่นิกกี้หายไปเลยกูให้ดื่มเยอะๆหายไปเลยก็ไม่อะไร
ใช่ใช่ ใช่
บางคนก็ไม่ได้ไม่ได้โทรมาคุยกับเราไม่ได้คุยกับเราเพราะว่าบางทีพี่ไม่ว่างพี่บอกว่าเออพี่ไม่ว่างนะครับอะไรเงี้ยพิมพ์ไว้มันก็ไม่พิมพ์หากูเลยอะไรเงี้ยแต่กูก็เสียแบบสองสามพันอะไรเงี้ยรอบนึงอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
พี่ก็จะกาวหัวไว้อย่างเงี้ย
แต่คนแต่คนที่ตนแต่คนที่พูดบอกว่าเด็กๆรวมตัวกันที่จะไปร้านใหม่อะครับขอให้แก้ข่าวด้วยนะครับผม
แม่อ่านแชทหนูหน่อยแม่แม่ขึ้นไลฟ์อยู่อ่านไม่ได้หนูส่งมาในแอปฟ้า ส่งมาในแอปฟ้าขยี้ข่าวลูก ส่งไหมในแอปฟ้าขยี้ข่าว
แล้วเด็กที่เอ่ยชื่อมานะครับผมก็อยู่ในสังกัดอยู่นะครับ แล้วเขาก็ยังยืนยันว่าเขาจะกลับมาทำงานที่เดิมนะครับผมแต่เขาต้องรอเวลานะครับเพราะว่าเขาต้องฟิตตัวเองนะครับ
อืม
ใช่เปล่า
ถูกทุกคนครับผมไม่ต้องห่วง
ใช่เหรอ
ได้
แม่อยากรู้ทำไมแม่ไม่ถามคุณสรุต
หืม
แม่ถามคุณสรุตเลย
อะไรอ่ะ
คุณสรุตรู้อยู่เรื่องเนี้ย
เยอะแยะ
รู้อะไรรู้อะไรบ้าง
เรื่องไม่ใช่เจ็ดเนี่ยเบอร์พวกเนี้ยคุณสรุตรู้หมดอะ
แม่ก็ไม่ค่อยอยากถามอ่ะจะเชื่อแม่ไหม
หนูพูดก็ไม่ได้อีกอะ
อ๋อแกพูดมา
ก็มันพูดไม่ได้ไง
พูดไม่ได้ไง <laughs> พูดไม่ได้
อืม
มันไม่เกี่ยวกับร้านเกี่ยวกับที่เด็กจบ
ใช่มันอยู่ที่ตัวเด็กนะครับผมร้านจะไม่เกี่ยวนะครับ
ที่เด็กเลยอย่ามาโทษร้านค่ะโทษร้านจะสวดให้ อย่ามาว่าผู้ชายฉันนะ
เด็กแต่ละคนบุคลิกไม่เหมือนกันนะครับผม
อืม
และการให้บริการลูกค้าก็ไม่เหมือนกันด้วยนะครับ
ใช่อยู่ที่เด็กค่ะถ้าดีจริงเขาไม่เอาออกหรอกค่ะตัวเงินตัวทองเขาไม่ใช่ตัวเงินตัวทอง
ใช่ครับ ถ้า ประสิทธิภาพคุณไม่ถึง เขาก็จะเอาไว้เหรอครับถ้าเป็นร้านคุณประสิทธิภาพไม่ถึงคุณจะยอมเหรอครับก็ไม่ยอมคุณก็ต้องเปลี่ยนเอาลูกเอาลูกน้องคนใหม่เข้ามาอยู่ดี
อย่ามาโทษคุณสรุตนะ
อืม
อืม
หวง
อืม
ทำไมแม่
ว่าลูกชายฉันไม่ได้นะกูทุบดุมหัวนะจ๊ะ
ขึ้น ขึ้นนะ
พูดเลยมึงด่าลูกชายกูเท่ากับมึงประตูกูกูพร้อมหยุมหัวค่ะ
อืม
เนาะ พูดเลย
พอยายนัทขึ้นมาเปลี่ยนเรื่องกันหมด ไม่เห็นใครพูดสักคนเมื่อกี้ยังเม้นบึ้มบั้มบึ้มบั้มอยู่เลย กำลังจะมันปากเลยแบบอุ้ยหยุมขึ้นทีเถอะ
เออคัน ไปเรียกอีเลโก้มาช่วยลุมมัน
เออ ยังไม่ได้นอนเลยนะแม่จ๋า
แสดงว่าไม่ได้ฟังให้จบฟังให้จบแล้วมันมีอะไรคะอ่ะพิมพ์มาหน่อยสิ
เออใครอะแม่เขาเป็นใครในอีสีจางเนี่ย
คือยังไงคะ
มีคนถามหาแปดศูนย์
แม่
มาไหม แม่กวงบอกว่าแปดศูนย์พักตลอดชีวิต ถ้าไม่มีปัญหามาม่าทำไมถึงพูดแบบนั้นมันคือการพูดหยอกล้อนะครับผม
อืม โบขึ้นไหมโบโบขึ้นไหมให้โบขึ้นด้วยเพราะว่าโบน่าจะรู้ไหมโบรู้อะไรไหมหรือไม่รู้เลยเลย
ใช่ครับ
เรื่องนี้
พี่โบน่าจะไม่ได้ยุ่งกับเรื่องนี้ครับ
โอเค
พี่โบไม่เสือกเท่าหนูหรอกค่ะแม่ โอ๊ย
ไม่มีไม่มีใครทะลุเสือกเท่าเลโก้แล้วแม่
เลโก้เลโก้หนูเล่าหน่อยสิแม่อยากรู้แม่อยากใส่ใจ
ใส่ใจอีกแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงเขาบอกว่า ฟังจบตัวเองเล่าต่อจะไม่สื่อสารเขาบอกว่าเขาเห็นคอมเมนต์ว่าคนนั้นพูดว่ารวมตัวกันที่นี่ติดตามตลอดไม่เห็นบอกว่ารวมตัวกัน
ใช่ อ่ะ
ไปเฝ้าแต่คนนอนค่ะ ใครใครนอนอ่ะ
แหนม
ทำไมคะ
อุ้ยแรงมาก
ทำไมอ่ะ
ก็ก็ เขา support คนนั้นอยู่ไงเขาก็ต้องให้นอนเฝ้า
แล้ว
มันหลับทั้งวันแม่
ฮะ
เออ
มันหลับทั้งวันที่แหละมันหลับทั้งวี่ทั้งวัน หลับตลอดเวลา ไปเรียนก็ไม่ตื่นค่ะ นี่บอกให้เลย
เด็กน้อยมันเป็นเด็ก
ฟังตั้งแต่บอกว่า
มันหลับ
ออกเพราะคนพูดตรงๆจะชนะให้ได้เลย
ตรงๆกันทำ
นะยังไง
เออ
คือคือประเด็นแต่ละละแต่ละอย่างแต่ละอันเนี้ยมัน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 ไม่เชื่อมโยงกันนะแม่มันมาคนละท่อนคนละแท่นไปอะไรไม่รู้
อะไรนะมันแถตลอดทั้งไลฟ์ไม่ขึ้นไลฟ์ด้วยเขาเชิญก็ไม่ขึ้นพอ พอเลโก้เทก็แถไปเออกูเขาก็เข้าใจนะว่าแบบอะไรอ่ะถามก็ไม่ได้คำตอบให้เชิญขึ้นก็ไม่ขึ้นเนี่ยก็อยากใส่ใจเนี่ยคืออะไร
เออ
รู้อะไรก็ไม่พูด
ในไลฟ์มันย้อนฟังไม่ได้ในไลฟ์มันย้อนฟังไม่ได้ถ้าใน TikTok น่ะ ใน TikTok อะไลฟ์เสร็จมันก็จบเลยยกเว้นว่าบันทึกแล้วไปแค่
ไม่ขึ้นอะไรด้วยเขาเชิญขึ้นก็ไม่ขึ้น
แค่ต่อ
พอคุณเลโก้มา ก็แถไปเรื่อยค่ะ แถอะไรครับผม พูดมาเลย
ใครว่าคุณตะลุดฉัน
อ๋อเขาบอกว่าน้องบอกว่าจะไปทำร้านใหม่ก็เลยถามว่าไปสิบไปด้วยไหมน้องบอกว่าน่าจะมา
ไปเลย
แล้วกี่คนที่จะไปร้านใหม่ร้านใครยังไง คือคุณเข้าใจปะร้านฟินน่ะทุกคนไปเพราะความเป็น influ ความเป็น big
ใช่
เออ แม่น่ะไม่ใช่สไตล์เที่ยวแบบฟินแม่พูดเลยแม่ไม่ได้เที่ยวฟินแม่เที่ยวแบบเอ็ดการ์หรือแม่ก็ไปตั้งร้าน chill แบบมานิสอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่งั้นแม่ก็แบบถ้าแม่อยากเที่ยวจริงแม่ก็จะมีแบบ ใน story แล้วแบบเรียกมาดูแลแม่แล้วก็ไปเที่ยวกับแม่คือแม่เป็นแบบนี้อยู่แล้ว
อืม
อืม
อีกความทรงจำนี้มันคือใคร
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
พูดมาสิเงียบไปทำไมล่ะ
นิกกี้ยังไม่ได้นอนค่ะ
แม่ไปไหนมาแม่ไปเอ็กการมา
ถ้าฟินคลับ ถ้าร้านฟินคลับเขาไม่ดีจริงอ่ะ ท็อปที่กทมเขาไม่ลงมาเหยียบฟินคลับหรอกนะครับผม
นะแม่
หืม
แม่ไปไหนมา
ไม่ไปกินข้าวกับผู้บ่าว
คนไหนคนหนึ่งคนสองคนสาม
ไปกับพีม
ต้องถามเลยนะคนไหนก่อน
ใช่ครับพี่นี่พูดถูกเก่าไปใหม่มาเป็นเรื่องธรรมดาค่ะใช่ครับเป็นเรื่องธรรมดาของ host ครับผม
หนีแม่ดีกว่าไปนั่งฟังมึงดีกว่าให้อีเลโก้ลุย
เป็นเรื่องธรรมดาที่สุดของ host นะครับผม
นี่
อืม ถ้าเป็นผมร้านไหนเงียบร้านที่ทำอยู่เงียบร้านนั้นบูมผมก็ไปเคยทำ host มาใครเขาจะไม่รับหน้าตาก็ดีผิวพรรณก็ดีหุ่นก็ได้ ใช่ไหม
อืม
อืม เราจะออกเราจะอยู่มันขึ้นอยู่กับสิทธิ์ของเราเพราะว่าแต่ละร้านมันมีสัญญาอยู่แล้วว่าหนึ่งแท็กสองแท็กสามแท็ก แล้วแต่ร้านที่เขาเซ็นสัญญานะครับผมถ้าผิดสัญญาก็จ่ายค่าปรับตามที่สัญญาที่คุยกันนะครับ
อืม
คิดเอาว่าทำไมเขาออกกระทันหันน่ะคิดเอาเด้อ
อืม
ออกกันทันหันเหรอ
แม่
ก็เพิ่งผ่านเทคมาไม่กี่วันเองนะ
หมายถึงเบอร์ที่เขาพูดถึง
เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เจ็ดไม่ใช่ห้าเจ็ด
แปดศูนย์เหรอ แปดศูนย์เหรอ
เออนั่นแหละตามหลักๆคือทำตามผิดกฎจบ
ใช่
จบ
ถ้าไม่ทำผิดกฎเขาก็ไม่ออกกลางคันนะครับผม
จบ
หลักๆคือทำผิดกฎอ๋อ บางครั้งร่างกายก็ไม่อำนวยเลยหรือเพื่อนออกก็ออกตามแค่แต่แต่อย่าพูดทำร้ายที่เก่า มันไม่ใช่การอย่าพูดสาเหตุ
ใช่ครับ
โอ้ยทำอะไรไม่ได้หรอก ฉัน
มันขึ้นอยู่กับที่ตัวเด็กนะครับตัวเด็กทำตัวเองเองนะครับไม่เกี่ยวกับร้านนะครับผมร้านก็มีกฎของร้านนะครับ
มาซื้อก็ซื้อเพราะว่าไปเป็นของบิ๊กนี่แหละ
อะไรนะ
ที่เรามาซื้อพินขับก็ซื้อเพราะเป็นของบิ๊กนี่แหละ
อืม
ที่เรามาเที่ยวก็เพราะว่าบิ๊กนะครับผมเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับที่ที่เราติดตามกันอยู่แล้วเนาะ อ่าก็ช่วย
อืม
support นะครับผม
ไปไหนก็ไปเถอะมีใหม่อีกเนาะแม่เนาะ แม่บอกแม่บอกกูดูไม่ทันเลยเมื่อกี้
อืม
<laughs> เข้าไปเขาตลาดวายวันนั้นเห็นเข้าไปแม่บอกตลาดวายแล้ว
แต่ละใบไงถามพี่นิกพี่นิก